มี เอฟ ซี คอมเมนต์ที่ช่องแดง บอกว่าสั่งไส้กรอกหน่อยค่ะจะติดต่อทางทางช่องไหน แล้วก็มีคนหนึ่งมาคอมเมนต์บอกว่าหมดแล้วค่ะ แล้วสิหมดได้จังไหนไส้กรอกกูยังขายอยู่ มาตอบแทนฉันทำไมอ่ะเออ
เขาก็หวังดีอะไรอย่างนี้ไง
มาตอบแทนทั้งหมดแล้วจ้ะ จะหมดได้ยังไงไส้กรอกเขาทำได้ทุกวัน งกเงื่อนหลาย ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูอ้วนสวัสดีจ้า
มื้อนี้ได้ ผัดมาม่าไส้กรอกแดงเด้อพี่น้องได้ใส่คะน้าพี่น้องไส้กรอกแดงใส่คะน้าใส่ไข่โอ้ยใส่อันพริกซอยพี่น้อง
อืมใส่กุ้งด้วย
กุนบ่มีกินไส้กรอกแดงก่อนกันแล้วกันเอามาเนียน มาแซ่บๆน้ำกันพี่น้องมา เพิ่งผัดเสร็จใหม่ๆร้อนๆเลยเนี่ย มาม่ากี่ห่อนะเต็มกระทะเลยหกห่อพุ่น คะน้าสามกรัม ไข่ห้าใบ
โอ้
ไส้กรอกอีกครึ่งโล อืมอืม อร่อยมาก กินหมดไหม
อืม
เต็มถาดอยู่
ความจริงต้มหอยก็กินจะไม่ไหวอ่ะ
ผัดกี่ห่อหก
หกห่อมึง
ผัดเผื่อแม่ด้วย อืม อืม ชอบจับจัง ผัดมาม่าเราจะออกหวานนิดหนึ่ง
อ่ะ ลูกโดดเหรอ
คือดิดพริกมาทางนี้ป่ะ <laughs> ดิดดิ้วอยู่ อืม อร่อยไหม
อืม
อืมพริก <laughs> ดีดมากแล้ว อร่อยมาก สีสันน่ากินไหม สีสันน่ากินมาก ทางนี้มันจะพลิกวะ เกลี่ยมาพริกมาเอาหมดเลยว่ะ
เขาล้างหรอกเขานึ่งให้
อืม
ติดคอครับ ทำไมร้อนจัง
อากาศร้อน เมื่อเช้าฝนตกนะ
จากคนโปรย
ที่บ้านเราตกหนักกว่าบ้านยายนะ ฮอทดอกอ่ะ
ไม่ไหวเลย
ฮะ
คนจีนเขาต้องกินตะเกียบ เก็บตรงตรงตรงทั้งสิ้นเนี่ย
คนจีนประเทศไหน เมืองไหน หำไหลเหรอ เมืองหำไหลเหรอ
คนจีน ประเทศระยอง เมืองจันทบุรีเนี่ยนะ ว่าฉันฉันไม่เชื่อนะ จะเจ็บกว่านะ
ตาเถิงอ่ะ
อืม
ใครอ่ะตาเถิงอ่ะ
ตายด้วยเหรอ
ฮะ
มีอยู่แล้วหน่อยนึง สิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> จุดจีนตัดจีนก็จะว่าเด้ เมื่อก่อนอะไรอะ เผากระดาษอะไรนะ
คงเจ๊กอ่ะ
กระดาษกงเต็กนะ หน้าบ้านของจีนสัตว์จีนจะเผากัน
อืม
อิ่ม
กินแล้วเหรอ
อิ่มเลย กินเอากินเอาอยู่
กินน้ำได้เพื่อน
น้อยน้ำครึ่งขวดนึง เจ้าของแบ่งของไปค่ะ รดน้ำในสวนไว้ด้วยแหละ
อืม จับครับ
ต้องกินต่อก่อนนะแม่เขาไปเปลี่ยนพิงเกอร์ตรงนู้นกัน ไปเปลี่ยนพิงเกอร์กัน
เฮ้ยก็ละท่านผู้ชมเนี่ย
เอาหมูอ้วนไปเปลี่ยนพิงเกอร์ก่อนได้จ้า ก็ฝากผู้ใหญ่บ้านรัสเซียต่อได้จ้า <laughs> ไส้กรอกยังขายอยู่ปะ
ขาย
<laughs> ยังสั่งเข้ามาได้เหมือนเดิมนะจ๊ะไส้กรอกหมูล้วนไส้กรอกวุ้นเส้น หนึ่งกิโลสองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีจ้าแล้วก็มีหม่ำเนื้อห้าร้อยห้าสิบบาทหนึ่งกิโลส่งฟรีเหมือนกันจ้า
มี มี เอฟ ซี คอมเมนต์ที่ ช่องแดง บอกว่าสั่งไส้กรอกหน่อยค่ะจะติดต่อทางทางช่องไหน แล้วก็มีคนหนึ่งมาคอมเมนต์บอกว่าหมดแล้วค่ะ แล้วสิหมดได้จังไหนไส้กรอกกูยังขายอยู่ มาตอบแทนฉันทำไมอ่ะเออ
เขาก็หวังดีอะไรอย่างนี้ไง
มาตอบแทนฉันหมดแล้วจ้ะ จะหมดได้ยังไงไส้กรอกเขาทำได้ทุกวัน งกเงื่อนหลาย
เขาอาจจะเขาอาจจะพิมพ์แบบว่ายังมีอยู่จ้าอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่อ่ะไม่เหมือนพูดบอกว่า ทำนองประชดประชันว่าไม่เห็นตอบคอมเมนต์ไม่เห็นไอ เอ่อมาตอบคอมเมนต์คนนี้เลยนะ
อ๋อ เขาก็เลยตอบมาเลยว่าหมดแล้วค่ะ
เขาก็เลยตอบว่าหมดแล้ว กูเงิดกูเงิดกูเงิด
เขาก็หวังดีแหมว่าเขาเอาหมูอ้วนไปก่อนนะจ้าเปลี่ยนปิ้งเกอร์ก่อนวันนี้จ้า
น้องขอกลับไปแล้วพี่น้อง ก่อนเรื่องว่าเรื่องสำคัญให้ผมจะฟังซื้อเมื่อกี้เนี่ยก่อนตลก ผักกัน กดไลค์กด หัวใจให้ข่อยในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อการทำคลิปต่อๆไปจะได้มีกำลังใจพี่น้องอ้วนไปแล้ว มื้อนี้ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ